แล้ววันนี้ฝันเห็นงูเต็มอยู่น่าจะส่งไงผู้บริบูน่าจะส่งบริวารมาซอยแล้ว อันแบบกรุงเทพนี่บ่มีลอตเตอรี่หลักแปด
มาให้กำลังใจที่เนี่ย ก็เกินไปเนาะเออ
ครับ แล้วก็ทั่วโลกเลยเนี่ยประเทศ
เออ
ลาวประเทศนอกอันเหมือน
ครับ
มันกับผมอยู่เฮ้ยมันดังกว่านั้นบอก ผมมาหูตอนเลขออกแล้วแต่ละคนโพสหาผมเพราะว่าจะเป็นเพจดังๆเพจได้เนี่ยผมว่าเอ้า ผมดีใจเด้
อืม
บ่ได้เห็นเพิ่นด่าบ่ด่าบ่สนนะผมดีใจที่เพิ่นบอกถึงเฮาแปลว่าที่มันก็คือไปดีแต่ว่าก็ต้องฝากไปว่า ผมบ่เคยบอกว่าผมหูว่าเลขออกตัวไหนเนาะผมจะเว่าอยู่ตลอดว่า
แม่นก็บอกอยู่ตลอด
เป็นแค่แนวทางเขาก็ใส่สติอาจารย์เนี่ยบ่ฮู้ว่าเลขออกตัวไหนถ้าอาจารย์ฮู้อาจารย์จะซื้อเอง
ครับ
เดี๋ยวเงินมาแจกผมก็เว่าอยู่นะครับ แล้วก็
เขาก็ต้องมี
ครับ ผมบ่เคยบอกว่าถือเลขแล้วต้องเอาเงินมาให้อาจารย์นะอยากรวยเอาเงินมาให้อาจารย์ ผมบ่เคยบอกคำนั้นครับ ผมบ่เคยลงมาเลขบัญชีเพื่อนให้ผมเนี่ยก็ติดของเพื่อนเพื่อนให้เองนะครับ ผมบ่ได้บังคับเพื่อนอยู่แล้วเพราะฉะนั้นบ่ให้ผมก็บ่ได้ว่าหยังแต่เพิ่นถึง6 ล้านผมยังบ่ได้ไปขอเพื่อนจักบาทนะครับเนาะผมก็ยังไม่ได้ว่าอะไร อย่าเพราะผมไม่เคยบอกว่าเอาเงินมาให้อาจารย์นะเพื่อนทำบุญครับเพื่อนถือหลายเพื่อนอยากทำซอยขนาดว่าไฟนั่นกับด้วยความอย่างก็เขาเอิ้นว่าอย่างเสน่หานะครับเนาะบ่ได้
ความหักกับศรัทธา
บังคับเพื่อนมากแม่นครับ
จิตใจกับศรัทธาเออ
การถ้าผมบ่เคยบังคับขอเงินคนครับ ผมมีได้แจกความด้วยซ้ำนะครับเนาะ
ต้อง
มันก็มีดราม่าเนาะแล้วก็แปดอยู่ไหนพวกมึงไม่เข็ดหรอไม่เห็นแปดมาอันคนนี่มาเยาะเย้ยผมต้องเอาซื้อครับแม่นบ่มากวันนี้ก็บ่เป็นหยังเพราะเฮากับบ่ฮู้เนาะมันจะออกหยัง
บ่ซื้อครับของฉลาดเอาแปดออกเลยครับ
แม่น
สามตัวหน้าก็บ่มีสามตัวหน้ามันก็บ่มี
บ่ใส่เลยไหมครับ
ฝันแม่นฝันแม่น
มันแปดเด้
มันเป็นไปบ่ได้นะ
ไม่เป็นไรเลยครับ
ฟังแฟนไว้อีหลีบ่ว่าจักตัว
ทั้งแปดอีหลีว่ะ
แม่นครั้งแปดนี่
ต้องวันนี้ฝันเห็นงูเต็มอยู่น่าจะส่งไงผู้บริบูน่าจะส่งบริวารมาซอยแล้ว งูเต็มซาเล้งผมอยู่
ผม
ผมคือแต่ขี่ซาเล้งบุ๊
อืม
ซาเล้งต้องเบิ่งเลข
มีทะเบียนบ่ครับ
นี่ครับ
ถ้าเล่นกับ
อยู่ในฝันเนี่ยซาเล้งมันเหมือนน้ำมัน
ถ้าเล่นกับสามหลอก
ผมก็เลยเอาซาเล้งไปเติมน้ำมันต้องไปห้อดงูเต็มผมยืนอยู่นั่งซาเล้งอยู่งูตาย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 งูเต็ม เนี่ย
งูน้อย
แปลว่างูหน่อยบริวารเต็มมีตัวแพรบางพันตัวหนึ่งนำทีมมา
ซาเล้งมีสามหลอนะ
โอ้ยตื่นขึ้น ซาเล้งก็อยู่เฮียนครับ
มีสามหลอ
สามรอบ
สามล้อครับแมน
เออซาเล้งเป็นสามหลอ
ตอนนี้ก็สามรอบเลยเนาะ
เออสามนะ
30เด้อ
ต้อง
307บ่
เอาเลขพี่กบต้นทีเนี้ย
เออ
ตื่นมาป่ะนี่ตื่นมาผมซีปากผมยืนดิผมย่านงู
ตรงเรียกพี่กบ
เออ
เฮาฝันละเฮาเสด็จขึ้นมาละโอ้ยคิดว่ามีงูอยู่ดีในห้องไปเลยนะครับเนาะ แต่ว่าปู่น่าจะส่งบริวารกลับมาช่วยผม เพราะว่างวดนี้คนก็ผมก็ไม่เข้าใจนะคนก็ดูถูกเยอะนะครับ แต่ผมจะบอกให้ว่า ผมพูดแบบไม่ขี้โม้เลย ถ้าเราไม่นี่จริงเขาคงไม่อั้นขนาดนี้เราต้องคิดด้วย
ใช่ใช่ใช่
สาเหตุที่เขาอั้น ถ้าคุณบอกว่าอุ้ยแค่นี้แปดไม่มา คุณลองทำดูไม่มีใครไปอั้นเลขคุณแน่นอน แต่เลขเรามันสุดจริงจริงๆรอบนี้ คนก็เลยอั้นนะครับ ทั่วประเทศพร้อม
เหมือนศูนย์เลย
เหมือนศูนย์เลยแต่ว่าศูนย์ไม่ดังเท่า
ครับ
ศูนย์ก็ดังขึ้นมากกับตายอ่อนหลอดเพื่อน
ไม่
ครับ
ตอนที่ศูนย์ออกคล้ายๆกันกับเรียกอะไรนะที่มันออกบนล่างไหม
91
ออมสินบอก
อ๋อออมสินครับ
ออมสินเนี่ย 40กับ
ครับ
48พอออกตัวนั้นปุ๊บเลขไทยไม่ออกให้บอกเพื่อกันก็เนี่ยของอาจารย์งวดมาหันแปดมา
ใช่บอกครับ ครับ ครับ ครับ
แล้วก็เรียงก่อน เล่าสิเล่าสามตัวแตกออกอันนั้นนะผมก็ว่า
ดาวออก 3ตัวก่อน
อาจารย์ค่ะ
โอ้ยั
โอ้เซ็งครับครับ
นบ่มาอยู่ได้ประมาณนี้
ขอเปิดเนตรให้อีกหน่อยค่ะจะกลับจังหวัดเลยแล้วค่ะ
โอ้ได้ครับได้ครับมาเลยครับ
นะครับ
ครับ
อาจารย์ผมก็ถือกัน กลับหัวคือกันเลขทูปมันเป็น
ครับ แมนคือผมก็ว่าอยู่เนาะในไหลว่าเขากลับหัวเอา
แม่น กลับหัว
มันเหลือตัวเดียวที่ว่านี่คือ93กับ63ผมว่า
เล่าก็ถือเด้
คือ 988ยังไม่นานเหมือนแล้วครับ
เล่าก็ถือสามตัวแต่ว่ามัน
3 ตัวเนาะครับเนาะ
โตนเนาะ
ครับมันตัวต้องเรียน6ประตู
ต้องเป็นโตน
คือวันนั้นที่ผมพูดบอกว่ารูปเราเหลือแค่93ไม่อั้นเรากลับหัว63เล่นได้แค่นั้น
ได้แค่นั้นจริงๆครับผมก็มาจริง
ได้แค่นั้นจริงๆ นะเห็นไหม
ก็มา
ก็
ๆมาจริง
คือยังผมว่าล่ะจำได้ไหมใจหนึ่งผมก็อยากให้เลขหลุดจำได้ไหมผมพูดเองเพราะว่า มันดังเกินไปแล้วถ้าเข้ามา
งวดหน้า
ผมว่า
ตาย
ผมเนี่ยที่ตาย เมืองแขกมาเนี่ยมือแห่ผมก็เป็นล้มอยู่ถ้าเขางวดเมื่อกี้เนี่ย
หาซื้อบ่ได้ แม่แม่น
หลายกว่าเก่าอีก
ผมว่า งวด16 โลนี่รถจอดยาวแล้วผมเนี่ย
บ่ได้ออกจากเงี้ย
ผมต้องมายืนรับแขกมือละมือเนี่ยผมว่าผมเป็นล้มไต
อาจารย์ไม่ได้ออกจากเงี้ยหรอกท้ายรถเจอจากเงี้ยก็เต็มแล้ว
ครับแมน ครับ
เป็นลมตะยุนแล้ว
ผมยานยังสั่น จะเลยปูนาจะลดกระแสแล้วก็เรียกมาคนมาหล่อผมปูคัดคนอีกไหมล่ะคัดครับผมบอกเลย
ลดกระแสลดกระแส ที่เก่าล่ะ
คัดคนที่บอดีครับผมเนี่ยออกไป เนี่ยคือยังศูนย์พุ่มเฮามีประสบหลังจากศูนย์หลุดเราก็เข้ามาอีก5 งวดเลยเนาะ
เนี่ย
เข้ากับไม่ได้ย่านอย่างงวดนี้ใจหนึ่งผมก็ย่าน8น้ำคน ใจหนึ่ง
มันจะมาคือเก่านั่นล่ะ มันมาออกลำปนเนี่ยเก่าศูนย์ว่าล่ะ
ครับ แมน
มันมานั่นก่อนมารูด
มันจะ เดี๋ยวมันก็จะเด้งบนล่างอยู่
แม่
มารูดก่อนรูดงวดหนึ่ง
แต่ว่างวดหน้าเนี่ย
ใช่แต่มันเข้าตัวเดียวไง
อาจจะมาอยู่แต่ว่างวดถัดไปหนึ่งนี่หน้านี่อาจจะตึมบนล่างผมคิดว่านะเพราะว่างวดเนี่ย
มันจะเขาดู
ซุ่มบอเสือนี่ออกไปเลยเด้
เนี่ย
ออกไปหลายแล้วมันจะเหลือแต่เขาเด้
ขอให้ออก
เนี่ยครับมันออกไปโลดซุ่มน่ะ
ขอให้ออก
ซุ่มดีดาผมน่ะมีแม่คนหนึ่งแล้วคอมเมนต์ หมดเยอะเลยแม่ตามงวดแรกไม่น่าเชื่อมันเลยไอ้นี่
อืม
สม ของคนอย่างที่
เนี่ย เนี่ย
คนอย่างเงี้ยจะถูกได้ไงล่ะดูเนี่ยดูพูดดิแทนที่จะบอกว่าผมไม่เป็นไรนะลูกแม่ก็ชอบเล่นอยู่แล้วเอาใหม่เนาะมันไม่มีใครรู้ว่าออกตัวไหนแล้วตอนที่เขาถูก97น่ะ แม่ไปอยู่ใส่แม่คือบ่มาซื้อ
เดี๋ยวเรา เนี่ยเดี๋ยวครับ
บ่แม่นแค่97 91 9หยังเขาถือมา 10กว่างวดน่ะ
เนี่ยเขาถือกัน 10 กว่างวดแล้ว
ไปอยู่ใส่แม่จะมาย้ำอย่างนี้แปลว่าแม่น่ะหนึ่ง
ไม่อยู่เต็ม
ดวงแม่อาจจะยังไม่ได้เนาะ บางคนก็บอกไม่เกี่ยวกับดวงไม่เกี่ยวกับดวงครับ แล้วแต่เจ้าแต่สำหรับผมนี่คือว่าดวงเราไม่สัมพันธ์สมพงกันนะครับวาสนาเฮาว่าตรงกัน
อ๋อพวกผมนี่ตั้งแต่446นะครับ
เนี่ย ครับ
444ก็ถูกใช่ไหม446 ถูกสามตัวตรง
ครับแล้วก็มาศูนย์ล้านเปอร์เซ็นต์เรา
แล้วก็มาศูนย์นี่
ไปน้ำกันศูนย์
แมนก็ไปตรงกัน
นะอย่างเขาก็สู้มากแบบนี้ครับ
ก็ถูกมาแตะพุ่นละถูกมาแตะพุ่นจนฮอดเงินวันนี้
เห็นไหมนี่
เนี่ย
ของจริงของจริง
แล้วก็เหมือนอะไรนะพัทยาที่มาถูกตั้งแต่งวดแรกเลย605ผมได้ที่ฟรี8 ไร่เห็นไหม จากล้านละที่8 ไร่ครับนะครับอยู่พัทยา นั่นแหละก็
ที่ภรรยาไม่ได้
ปู่ก็คัดคนงวดนี้ก็ถือว่าลดกระแสออกไปบ้างเนาะเพราะว่ากะดัง
แต่ก็หลายอยู่ดอกอาจารย์
ตอบลงกันหน่อย
มันดังแล้วหมดเบิ้งผมเมื่อยนะ
แต่ยังว่าคนก็ยังหลายอยู่ด้วยนี่
ผมได้พัก นี่ถือว่าคนทำนี่เนี่ยผมสบายเลยผมได้พักเร็ว
แม่บอกว่าแม่นั่งเปิดเบิ่งเอามายังหลายอยู่คือเก่าอยู่คนก็ได้
ช่วงนั้นผมอยู่นี่เอาโอ้ ครับ คนก็มีทั้งดีว่าดีครับมาคนดีก็มีคนบ่ดีก็หลายครับ
ให้กำลังใจนี่ล่ะ
กำลังใจเขาก็หลายอยู่หลายคนที่มาด่าผมเนี่ย
แม่นี่ก็ไปขายข้าวต้ม
หลายคนก็อยากโยยุหากให้ผมไปตอบโต้ผมไม่ตอบโต้หรอกครับเพราะว่ามัน
ไม่ไปตอบ
บออย่าไปตอบโต้
ผมเอาเวลาไปเฮ็ดอัน
มองบวกไป
เขา
นึง
ดีที่สุด
ถึงลอยเขามีอารมณ์มือถือเลขมันจะเสีย
ครับ กะ เหล็กยิ่งตียิ่งแก่ง
เนี่ย
ปิ๊บยิ่งตียิ่งดังผมเหมือนกันตอนนี้เขาประทุ่งผมใหม่ผมขึ้นแล้วอยู่ที่ผมว่าแต่ตอนแรกอะผมยอมรับว่าคนมึงจักผมหลายเพราะคนออกมาด่าผมเขาจะถามหาบักนอนเป็นไผแบบนี้เนี่ยสุดท้ายหูจักผม แล้วก็พอมาติดตามเขาจะหูดอกว่าเขาเป็นคนอย่างไรซอยคนอย่างไรเดี๋ยวเขาก็จะเปลี่ยนเอง
ผู้จิดาการเงินยึดได้นะว่าขันบ่แม่น
เขาไม่ที่อ่าน
ก็มือคือยาก
ครับ
ก็มือคือยากคันแม่น
แมนคนมาดูถูกเยอะแยะผมไม่เห็นจะแม่นเลยเอาผมบอกแบบ ความคิดของผมคนเดียวผมบอกแบบผมงงๆเลย ถามว่าแม่นนะเขาคือดีย่านแท้ๆพี่น้อง
แม่นเลยอาจารย์
กะยาย่านตีละกับว่าแม่นหรอกผมเดาเอาคือผมเดาเอาผมยอมรับแต่ว่า เขาคือย่านแท้ๆบางคนมาครูก็ทำได้ทำกันนะไพศาลเจ้า <laughs> พี่ดอก
นั่นเดียว แม่น
เอ
จะทำหมด แค่นั้นเอง
อยาย่านกับพ่อ
มันยังมาก
เดี๋ยวงวดหน้าก็รู้ว่าเขาจะเข้าป้ายอีกว่า <laughs> จะฝันหอด
เขาก็ว่าเป็นอย่างไรอาจารย์เขาก็ว่าเป็นอย่างมากไหม
ครับ สู่ต่อนะครับ
สู้ต่อเรื่องครับ
เพราะว่ามันก็
มันต้องมีสักมือหนึ่งแหละ
เขาติดถือตลอดเขาก็คงเป็นเศรษฐีไปแล้วแม่นไหมครับ
เมื่อว่าเป็นไปแมนครับ มันต้องมีสักมือหนึ่ง
ก็เล่นก็ตามกำลังตัวเองครับอย่าให้ตัวเองเดือดร้อน
ย้ำหน่อยว่านะวันนี้
ครับ
ถ้าฝันแบบนี้
ดี
รองปู่ก็น่าจะมาตัวรอง น่าจะเป็น
ยอริวานบ่
บริวารปู่เนาะ
ครับ คือผมจะพูดตามตรงเลขที่ผมเลือกงวดนี้เป็นตัวรอง
ตัวรอง
ผมไม่ได้เอาตัวหลัก
ที่ผ่านยังปล่อยได้จ้ะ
เลขที่เห็นนั่นคือตัวรองนั่นน่ะ
ครับ
ตัวหลักก็คือตัวที่มัน
วันที่พรุ่งนี้
นี่ไปที่มันหลุดมั่วๆไปน่ะ แต่เนี่ยเราเลือกตัวรองเพราะว่า เห็นไหมบริบาลมาแล้วนั่นแหละคือตัวรองปูมาบอก
ครับ
แต่ก็หลายเลย พออมซาเล้งอยู่ ซาเล้งก็น่าจะเป็นตัวหลัก ซาเล้งไม่มีอย่างรอ
เอา
บริบาลคือรองเนี่ยตัวเดียว
สับขาหลอก
ครับขาหลอก
ผมคือว่าเลขออกตัวเก่า
ครับตัวเก่า
คือปี65ปี65 1 กุมภาออก80บน16 กุมภาออก80ล่างผมคือตัวเก่า ผมคือบางวันนี้กะ
ให้มาได้แม่ป่วย
แต่ว่าผมจับปิงปองมือกันได้804เนาะผมแต่8ผมก็ซื้อคือเก่าหรอกผมซื้อจนหน้าแหละไปเนี่ย
เว้ยให้เจอกันนะพวกข้าก็ซื้อกัน
เอามันข้างนอกวะ
โอ้เนี่ย
เอานุ่น
คือทาแล้วแม่แล้วน้ำ
นั่น
ก็
ทุกตัวได้ครับทุก
เราเหลือใจ
ไม่ได้มาจากไหนนี่เลขรุดวงในนี่
ตัวได้ อาจารย์เปิดโรงแรมมี
ว้ายอย่าว่า
ไม่
ทุกตัวได้
เลย
เห็นไหม
มีทุกแปด
ชอบชอบ
แม่เราเอา 80
อะไรนะ 80 ตัวเดิม 80
ชอบตั้งแต่งวดที่
08
โอ้
แล้ว
28 18 78
ก็เอามันตัวออกกันเนาะ
มีทุก
888นะ
เอา
เราบ่ยอมครับเอาจนก็ 8 4มา
ไม่ยอม
ไม่ยอมแพ้ไม่ยอมแพ้ว่าต้องมาลอยหลังอีก
เอาจนก็ 8 4มาเนี่ย
สุดยอดแล้ว
มีทุกแปด
มีทุก8ครับถูจนมานะครับหามันลอยหลังเขาเนาะถ้าก็ซื้อไว้ก็
ใจวะ
แมนแมน
ดีแม่หามัน
แม่
อยู่ซื้อมันออก80นะเขาเจ็บใจได้บาทเนี่ย
เออแมนถูกต้อง
ผมก็จะติดไว้อยู่จะ5 บาท10 บาท
อาจารย์มาครั้งแรกก็เติมโชคเติมลาภ
ครับ
เอาเจ็บเจ็บ
อ๋อได้ครับได้ครับ
เอาสาธุ
เอาเปิดตัวให้เพื่อนเนี่ยเอา
นะมะสุมาติเด้อสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยครับสาธุครับ
สาธุมากๆขอบคุณครับสำหรับ แนวทางความฝันครั้งนี้สวัสดีครับ